เปิดมาเอาตัวหาแล้วตรงกลางไม่พร้อม
โอ้ยตรงกลางเราอัดมาตรงนี้ตัวของพิก้าโดนยิงฟรีโดนยิงฟรีโดนยิงฟรีต้องเสียฟิกเกอร์แล้วตัว Ligky มาสายยิงเอาดิ
ได้อยู่ โดนโฮลี่ซ้ำด้วย
แต่แต่คาราชิคาราชิโอ้โหรอดคาราชิรอด
แล้วได้อีกตัว
เอ อ
สวยน้องตรงนี้ double kill ของเสือข้ามดาบลิกกี้หายตัว
หายตัว แล้วแหมเปิดมาเอาเดอะฮันงัดมาลิตเติ้ลบอยโดนไปเจ็บเหมือนกันแล้วเข้ามาแล้วฮันโซแล้วแน่เดินมาแบบนี้เรียบร้อยเหมือนกัน
สอง นี่ไงโซโดน
Ligky ถอยมาได้จุดนี้พยายามจะหาตำแหน่งยิงอยู่แต่ว่า Ligky ถอยมาได้แบบไม่เสีย flicker ครับ
โอ้กดธนูฟรีฮะจีรุยเกิดแล้วแต่ว่าเขาต้องเดินมาก่อนนาคอสเป็นตัว
เอายังไง
น่ากลัวอยู่นะครับแล้วดอกนี้ผลักตกเข้ามาแล้วหายเลยสตอรี่ตีก๊อตไม่เอาก็ได้เอาคนก่อนตรงนี้สะบัดก็เข้ามาแล้วหวดลงไปล้มลงไปสองแตกหนึ่งอันโซพยายามที่จะยื้อก็ยื้อไม่ไหวแล้วเต่าก็ตายลงไปแต่เมื่อกี้ของลิกกี้แล้วลิตเติ้ลบอยไล่สุดขอตัวที่สี่ขอตัวที่สี่แล้วแตกไปแล้วเหลือแค่จีรุยคนเดียว
โอ้ย
ไม่น่าจะไหวแล้วแบบนี้เดินไปเอ็นบ้านได้เลยเหมือนภาพเดิมๆของเกมที่แล้วแล้วลิกกี้ลิกกี้ลิกกี้ยิง้เอาดิลิกกี้เอาให้ฮะตรงนี้ยิงมาแบบไม่หยุดแล้วพร้อมเดินหน้าไปเอาก่อนเลย
โอ้โหโอ
สองศูนย์ จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
โอ้โหใช้เวลาไม่นานครับเกมแรกสิบสี่เกมนี้สิบหกฮะ
อือหือ